หันนั่น
ตอนนี้นางเชอรี่นะคะแบบไปเต้นโชว์
กำลังอุบาทที่สุดเลย
ไปโชว์เขา
ถ่ายวิดีโอค่ะ
แมงเชอ
แมงเชอ
แมงเชอรี่
ไอ้จะบอกให้นะมันเป็นดีเจร้อยเจ็ดเจ็ดห้าเปิดฟังมันด้วย
<laughs>
ว่าไป
โอ้
มีแพนด้าหน้าตาดีเหรอนี้วะ
ว้ายตาย
Nobody nobody
เชอรี่จะไปไหนคะตอนนี
เชอ้รี่จังจะไปว่ายน้ำค่ะ
จ้านี่ชุดว่ายน้ำเตรียมพร้อมใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ชิมได้ไหม
อ่า อ่าลงน้ำค่ะเชอรี่ค่ะอัญเชิญ
เอาเลยค่ะได้ขอแบบย้อมใจนิดนึงได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะแบบต้องโพสโพสท่าลงโพสท่าลงเลยนะคะ โอ้ยแบบสวยงามนะคะ ท่านางเงือกเลยสิคะ นางเงือกอะนางเงือก โอ้ยเซ็กซี่มากถ่ายแบบ ปาพายุน
เห็นนมหน่อยเห็นนมหน่อย
ซิ่งมาค่ะ
นี่เอ่อจะแตมนะ ดีแตมนะคะดูโพสท่านะคะตายนะคะถ่ายนูดค่ะ โพสท่าถ่ายนูดสุดๆเลยนะคะเนี่ยคุณผู้ชม ดูนะคะดูนางเชอรี่นะคะดูทำไปได้นะคะ
ดูนานะคะดูนะคะ ค่ะ
<laughs> จะดึงลงยังอย่าง มันร้องเพลงนั่นได้แต่มันมันบอกว่า nobody nobody อย่างเดียวเลยอะ นี่ดีเจเอของเรานะคะรู้สึกว่าน่าจะแบบยืนคิดอะไรไม่ตกสักอย่างนะคุณผู้ฟัง น่าจะทำอะไรสักอย่างเหมือนจะคิดอะไรไม่ออก คิดว่าจะน่าจะจะกลับมาดีหรือเปล่าจะลงน้ำดีหรือเปล่า ดีเจมิวของเรานะคะดีเจมิวทำอะไรไม่รู้ ทำอะไรไม่รู้นะคะแล้วเหมือนจะหลุดลอยไปกับน้ำนะคะ เหมือนเออใส่สีเขียวนะพยายามทำให้ตัวเองเป็นนางเงือกนะคะ ดูสิ ดูนางเชอของเราเอาอีกแล้วนะคะ
เชอรี่นะคะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
โอ้ย
บ๊ายบายค่ะ
นี่ ขี้ยองบล็อกนะ <laughs> อุ้ย หัวเราะได้น่าเกลียดมากเลยนะเจ๊ ไม่เห็นเลยว่ะ
ขี้ยองบล็อกเหรอคะ
ไม่เห็นเลยว่ะมืด
บ๊ายบายค่ะ เหมือนเชก้าเนาะ
นี่ดีเจไอ นะน้องน้ำพี่นกนะคะ
อุ้ย ลมออกค่ะ
มากับพร้อมหน้านะคะ
นี่ใครนี่ใครนี่ใครคะนี่ใครคะ คนนี้ใครเหรอคะ
นี่น้องน้ำค่ะ
น่ารักมากๆนะคะ
อ่ะยิ้มหวานหน่อยน้องน้ำน่ารักไหมคะยิ้มหวานหน่อยค่ะ
น่ารักมากๆค่ะขาใหญ่โดดเข้าไปกอดได้ไหมคะเนี่ย
ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเชอรี่
คะอุ้ยเชอรี่ลืมตัวค่ะ
ผิดปกตินะคะรู้สาวหน่อยสิคะ
ลูกเสาเหรอคะ
รู้ตรงนี้หน่อยลูก
นี่เหรอ โนบอดี้โนบอดี้
มันช่างกล้าได้ทุกท่าเลยนะเนี่ย ไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืน ไม่ไปอุบาทเท่ามันอีกเลย โลกนี้นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ